อาตมาก็เลยตอบว่าธรรมะที่แท้เนี่ย อยู่ในที่มืดที่สว่าง อยู่คนเดียวอยู่กับคนหมู่มากอยู่ในความนิ่งและความเคลื่อนไหวก็เป็นธรรมชาติที่สม่ำเสมอ ลืมตาหลับตาต้องมีค่าเท่ากัน เมื่อหลับตาท่านว่าละท่านว่ารู้แต่ลืมตากิเลสตัณหาเต็มหัวใจมันไม่ใช่ธรรมหรอก อันนั้นเขาเรียกว่าธรรมะโลเลธรรมะเฉเก พูดตรงเนี้ย ไม่มีใครเข้าใจง่ายๆตอนอาตมาพูดใหม่ๆ แต่วันหนึ่งมีบุคคลที่เป็นพยาน เขาเข้าไปหาอาตมาที่สำนัก เขาอยู่กับอาตมาหนึ่งเดือน อาตมาให้ทำกรรมฐานทุกวันทุกวัน พอวันหนึ่ง เขาเข้าไปสู่สภาวะตรงนี้ได้ แล้วมากราบอาตมาบอกว่าที่อาตมากล่าวเป็นความจริง ดังนั้นความจริงแห่งท่าน ถ้าท่านหลับตาลืมตาค่าของมันเป็นหนึ่งเท่ากัน ท่านก็ จงดูต่อไปว่าเวลาท่านมีผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ค่าของมันเปลี่ยนไปยังไง หลวงพ่อทองใบต้องยกท่านขึ้นมาเป็น องค์กรพิสูจน์แห่งธรรม ท่านเล่าให้ฟังว่า เมื่อรู้ในวาระจิตว่าได้ชำระล้างแล้วสะอาดแล้วหมดจดแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะจริงไหมทดสอบอยู่สามปี ปีแรกไปเดินตั้งแต่นู้นนราธิวาสเดินไปถึงจนถึงภูยะอู ดูผัสสะชีวิตที่กระทบมาตามเส้นทางแห่งการเดินตลอดก็จะมีขึ้นมีลงยังไงสม่ำเสมอยังไง ปีสองเดินจากเชียงใหม่ จนถึงภูยะอูทดสอบว่าสัมผัสแห่งชีวิตที่กระทบ มีการเปลี่ยนค่าเปลี่ยนแปลงยังไงจากตัวรู้ตัวชำระที่ ภายในจิตที่ว่าถึง ปีที่สามเดินตั้งแต่ชลบุรีขึ้นไปถึงภูยะอูไปทางอีสาน เขาดูกันอย่างนี้ ขนาดว่าถึงแล้วเห็นแล้วเขายังทดสอบอย่างนี้โยม ฉะนั้น สิ่งที่ท่านน้อมเข้าไปดูในจิต ก็เหมือนตัวชำระ กว่าที่มันจะสำเร็จได้ก็ต้องชำระเสียก่อน โยมรู้จักตัวชำระไหมโยม อ้าวเวลาถ่ายท้อง ในห้องส้วมทำไงโยม ชำระเนาะ อืมจะชำระด้วยกระดาษด้วยน้ำก็ชำระ ฉะนั้นนะคำว่าชำระก็คืออะไรก็คือตัวญาณทัศนะ ญาณะแปลว่ารู้ทัศนะแปลว่าเห็น ความรู้ความเห็นเนี่ย ถ้าเติมวิสุทธิว่าบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ ญาณทัศนวิสุทธิรวมเป็นสามศัพท์เรียกว่าทั้งรู้ทั้งเห็นที่บริสุทธิ์ โยมเข้าใจไหมทำไมอาตมาถึงน้อมจิตโยมในเช้าวันนี้ให้เข้าไปดูตัวเวทนาตัวความรู้สึกที่กระทบชีวิตของท่าน วิสุทธิยาความบริสุทธิ์หมดจด ตัวนี้อยากจะให้ท่านได้เข้าถึง แล้วท่านก็จะเห็นกฎแห่งเวทนานั้นว่า มันมีตัวเปลี่ยนเปลี่ยนค่าของมันอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนจากสุขเป็นทุกข์ แล้วก็ไปเฉยเปลี่ยนจากเฉยก็มาสุขทุกข์อีก เวทนาทั้งหลายก็ไม่เที่ยง จริงไหมโยม ทุกข์ก็ไม่ได้ทุกข์ตลอดสุขก็ไม่สุขจริงๆมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันคนกลิ้งปลาโยมกลับไปกลับมา ฉะนั้นในความเปลี่ยนค่าของเวทนาเนี่ย เมื่อท่านดูมากๆเข้าดูไปมากๆมากๆบ่อยๆทำให้ติดต่อทำให้เนืองนิดอยู่ทุกขณะทุกขณะทุกขณะ ท่านเกิดอะไร ธรรมะเรียกว่านิพพิทาแปลว่าความเหนื่อยหน่าย ต่อกลมารยาที่เวทนามันหลอกหลอนจิตวิญญาณของท่าน โยมถูกเวทนาหลอกไหมโยม ว่าสุข เอ๊ะแล้วมันทำไมมาทุกข์ ว่าทุกข์ทำไมอยู่กับมันได้ ถูกหลอกไหมโยม นะโยม ดูให้เข้าใจ ฉะนั้นเมื่อท่านดูอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นิพพิทาจึงเกิดกับท่าน เมื่อนิพพิทาเกิดท่านเห็นอะไร โยมฟังให้ดีนะตรงนี้มันจะเข้ากระแสนะ กฎแห่งพระไตรลักษณ์ที่เรียกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาก็จะปรากฏกับท่าน กระแสแห่งธรรมก็จะเริ่มปรากฏกับท่านพอจิตท่านรู้คำว่านิพพิทาในเวทนาทั้งหลาย ก็เห็นเวทนาเป็นของไม่เที่ยงเห็นเวทนาเป็นมารยาเหมือนพยับแดด ดูไกลๆนั้นมีตัวมีตนพอเข้าไกลไม่มีอะไร เหมือนฟองน้ำที่ไหลมาตามกระแสน้ำ พอถูกลมพัดหน่อยแล้วก็แตกระเบิดหายไปไม่มีอะไร เหมือนต้นกล้วย ไม่มีแก่นไม่มีสาร ฉะนั้น เมื่อท่านเห็นเวทนาเปลี่ยนค่าแปลงค่ามันออกไปอย่างนี้ ท่านจึงเหยียบในกระแสแห่งไตรลักษณ์ขึ้น ฉะนั้นในติลักขณคาถาศาสดาจึงสอนว่า เมื่อเห็นค่าของเวทนาเปลี่ยนอย่างนี้อย่างนี้เป็นความไม่เที่ยงอย่างนี้อย่างนี้แปรปรวนอยู่อย่างนี้ เอสะมัคโควิสุทธิยา จึงเป็นทางเป็นปากทางเป็นกระแสเข้าไปสู่ ตัวรู้ตัวเห็นที่บริสุทธิ์ ฉะนั้นเมื่อ สามสี่ ปีมานี้มีสำนักหนึ่งพูดว่านิพพานกับอนัตตา เป็นคนละอันหรืออันเดียวกันเถียงกันตลอด แล้วก็มีลูกศิษย์เขาไปถามอาตมาว่า อาจารย์ระหว่างอนัตตากับนิพพานเนี่ยเป็นอันเดียวกันหรือคนละอันอาตมาก็บอกว่าอุ้ยมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะ อย่าไปยุ่งกับมันเลย ดังนั้นกฎของพระไตรลักษณ์เนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย มันเป็นตัวธรรมะไม่โยม โยมสวดกันจัง ขอให้เข้าถึงไตรลักษณ์ขอให้เข้าถึงสามัญลักษณะ ใช่ไหมครูบาอาจารย์สอน แต่อริยะทั้งหลายที่เขาเข้าไปแล้วเขากล่าวเสมอว่า อนิจจังทุกขังอนัตตานั้นไม่ใช่ตัวธรรมะที่แท้ แต่เป็นเพียงปากทางเข้าไปสู่แห่งธรรมทั้งหลาย เอาอะไรเป็นหลักฐานอยู่ ก็นิพพิทาเนี่ย เห็นความเปลี่ยนแปลงในเหตุในปัจจัยแห่งเวทนาทั้งหลาย เห็นความไม่เที่ยงแห่งเวทนาเห็นความบังคับบัญชาไม่ได้แห่งเวทนา เห็นความทนอยู่ในสภาวะใดสภาวะหนึ่งไม่ได้แห่งเวทนา เขาจึงเกิดความเหนื่อยหน่ายท้อถอยที่จะยึดถือ เข้าไปครอบครองด้วยอำนาจแห่งความพอใจไม่พอใจในเวทนา จึงเป็นปากทางเอสะมัคโควิสุทธิยา โยมโยมโยมฟังให้ดีนะเอสะมัคโควิสุทธิยา เป็นเพียงแค่ทางเข้าไปสู่ความบริสุทธิ์ เรียกว่าเป็นกระแสแห่งพระนิพพานก็ได้ แต่ยังไม่ใช่ตัวพระนิพพาน รู้อย่างไรเห็นอย่างไร รู้จากการดูอย่างละเอียดศึกษาในเวทนาอย่างละเอียด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วว่าเวทนาทั้งหลายนั้นยึดมั่นถือมั่นไม่ได้สัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสายาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ที่หลวงพ่อพุทธทาสชอบเอามาใช้ มากล่าวมาสอน คราวนี้ศาสดายังพูดอีกสามสี่ศัพท์ว่า สัพเพธัมมาปชานาติ สัพเพธัมมา อภิญญายะ สัพเพธัมมาปริชานาติสัพเพธัมมาปริญญายะ แต่พวกเราไม่ค่อยได้ศึกษากัน เห็นไหมโยม สภาพธรรมทั้งปวงนั้นยึดมั่นไม่ได้ท่านหมายถึงว่าเมื่อภิกษุได้ยินว่าเวทนาทั้งหลายนั้น ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ภิกษุนั้นจึงเกิดนิพพิทา วิราโคเกิดวิราคะ สิ้นความกำหนัดในเวทนา อุปสมายะจึงสงบด้วยความยึดมั่นถือมั่นจากเวทนานิพพานายะดับสนิทจากความยึดมั่นถือมั่นในเวทนา มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสอง โยมไปศึกษาดูก็ได้ ฉะนั้นวันนี้เวทนาที่กระทบชีวิตแห่งท่านทั้งหลายอยู่ จึงเป็นประตูแห่งการเข้าไปสู่ตัวรู้ตัวเห็นตัวเป็นไปในอริยะ มันไม่ใช่เวรของกูกรรมของกู มาเจออะไรสภาพอย่างนี้ไม่ใช่ โยมเกิดอีกพันครั้งหมื่นครั้งล้านครั้งโยมก็เป็นของโยมอยู่อย่างนี้ มีอยู่อย่างนี้ เพราะกองเวทนานี้เป็นของประจำซากประจำสังขาร ตายแล้วเหลือแต่กระดูกมันก็ยังเจ็บยังปวด แต่เพราะไม่มีจิตวิญญาณครอบครองเราจึงไม่รับรู้ คราวนี้โยมก็ดูต่อไปว่า ในเวทนานั้นจิตเราไปซ้อนในเวทนาเท่าไหร่ ดู บางคน เอาจิตตัวเองไปซ้อนเวทนาคนอื่น โยมเข้าใจไหม เวลาโยมมีลูกมีเมียมีผัวนะโยมพูดให้ชัดนะ ไม่ได้กระเซ้าโยมนะ สามีก็จะซ้อนเวทนาแห่งภรรยา ภรรยาก็จะซ้อนเวทนาแห่งสามีพ่อแม่ก็ซ้อนเวทนาของลูก ญาติพี่น้องก็จะซ้อนเวทนากัน อู้อีกคราวนี้ยุ่งเลยนะโยมเนาะ อ้าวสมมติว่า คนเป็นที่รักคนเป็นที่ชอบใจโยมตายไปมรณภาพไป โยมร้องไห้ไหม โยมเศร้าโศกไหมโยม ซ้อนไหมเวทนาซ้อนไหม ถ้าหากว่าญาติของโยมคนที่รักที่ใคร่ของโยม ได้ดิบได้ดีถูกลอตเตอรี่ ได้รับปริญญาโยมดีใจกับเขาไหม เห็นไหมโยม อาตมาชี้ชัดเห็นว่า เวทนาซ้อนเวทนาและมันกลายเป็นตัวอุปทานยึดมั่นถือมั่นในความรู้สึกอย่างไร มีเพลงมอญอยู่เพลงหนึ่งโยมเห็นกันอยู่หลัดหลัด กลับมาพลัดพรากไกลใช่ไหมโยมแล้วก็เป่าปีเออแล้วก็ร้องกัน <laughs> เวลาเขาศพ โยมก็ร้องไห้ขี้มูกโปร่งเลย จริงไหมโยม นี่แหละ ความหลงงมงายแห่งชีวิตของปุถุชน ดังนั้นท่านจะพ้น คำว่าปุถุชนก็ดูเข้าไปให้ชัดในตัวเวทนาที่กำลังกระทบชีวิต อย่าไปท้อถอยโยม เจ็บให้มันเจ็บไป ปวดให้มันปวดไปดังที่อาตมาพูดแล้วว่าหนึ่งเป็นการชดใช้วิบากกรรมที่ท่านทำมา ตั้งแต่อดีตมา ถ้าใครทำร้ายสัตว์มากฆ่าสัตว์มาก ก็จะเจ็บปวดมาก แต่ ในวิบากขันธ์เท่ากัน แต่ในวิบากกรรมไม่เท่ากัน โยมเชื่อไหมบางคนนั่งกรรมฐานนั่งไม่ได้สั่น สะบัดไม้สะบัดมือคนอยู่ข้างปากแตกหมด เป็นอยู่สองปีอาตมาไปที่สิงคโปร์ ไปแก้กรรมฐานให้เขา ญาติเขาเอามา แก้อยู่สองวัน ในอดีตตอนเล็กๆคุณแม่เลี้ยงมา กำหมัดไม่พอใจก็ตีปากคุณแม่ ทุบคุณแม่ อีกคราวนี้พอมาปฏิบัติโอ้โหสั่นเหมือนปากเหมือนผีเข้ามือสะบัดคนอยู่ใกล้ปากแตกหมดอะนั่งไม่ได้สองปีแต่จิตนี่ชอบชอบกรรมฐานอยากนั่งแต่นั่งไม่ได้ วันนั้นอาตมาไปเยี่ยมเพื่อน เขาก็พามา นั่งดูอยู่วันหนึ่ง พอวันที่สองมาอาตมาบอกว่าโยม โยมจัดดอกไม้ธูปเทียนแล้วไปขอขมาคุณแม่ซะนะ แล้วไปถามดูที่ว่ายามเล็กๆโยมได้ทำอะไรคุณแม่ไว้บ้าง พอไปถามแค่นั้นแม่ร้องไห้เลย เล่าให้ฟัง เอากำปั้นไปทุบปากทุบคุณพ่อคุณแม่ เวลามาปฏิบัติเวทนาตามมารบกวน อันนี้เรียกว่า วิบากขันธ์ หรือ วิบากกรรมล่ะ เขาเรียกว่าวิบากกรรม ตามมาขัดขวาง ฉะนั้นท่านทั้งหลายเวลานั่งไป ปวดมากปวดน้อยอย่าขยับ ชดใช้เข้าไปสยม หนี้เก่าเขามาเอาอย่าไปโกงเขาเลย ใช้ดอกใช้ต้นเข้าไปใช่ เชื่อไหมโยม ไม่ต้องเชื่อหรอก ให้ปัญญามันเกิดก่อน เนาะ อ้าว มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ไอ้บางท่านเนี่ยนั่งไปโงกไปง่วงไปเอ๊ะทำไม มันแก้ตัวเองไม่ได้ อาจารย์วิปัสสนาคนหนึ่ง อยู่ในกรุงเทพโอ้อาจารย์ใหญ่ เวลานั่งนี่หัวนี่ลงไปถึงพื้นเลย เนี่ยโขกอย่างเงี้ย นั่งทีไรเป็นทุกทีไม่พอห้านาที แล้วก็สำคัญตัวเองก็เป็นอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่วันหนึ่งอาตมาเข้าไปกรุงเทพไปเห็นเขา โอ้ ทำไมไม่แก้ไขตัวเอง แค่เวทนาแห่งความรู้สึกภายในจิตเนี่ยถอนไม่ได้หรือพระคุณเจ้า เขาถอนยังไง อาจารย์วิปัสสนา ถาม อ้าว ก็ถอนด้วยตัวตื่นรู้นิ่งละสิ เห็นไหมโยมคนไหนตื่นคนไหนรู้คนไหนนิ่งคนไหนละสงบสวย เห็นไหม แต่คนไหนบารมียังน้อยปัญญายังน้อยก็ขยับ อาตมาดูแป๊บเดียวรู้ ภูมิธรรมของใครจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่รู้ ท่านโยมก็ให้โอกาสตัวเองมากๆโยม ย้ำกับตัวเองหนักๆแน่นๆ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆโยมก็มีสติ อ้าวแพ้มัน ไม่ค่อยกำหนดขยับขยับขยับเอาไว้สู้กับมันวันหลังคราวหลัง แต่ถ้าโยมมีปัญญาแล้วโยมนิ่งเลยปล่อยเลยเหมือนหินที่แช่น้ำเลย ให้วันคืนไหลไปกาลเวลาไหลไปกระแสน้ำพัดผ่านไปพัดผ่านไปพัดผ่านไป แล้ววันหนึ่งโยมจะเข้าใจคำพูดของอาตมาที่พูดมาเรื่องเวทนา ฉะนั้นอุปสรรคของนักเวทนาก็คือ เวทนาก็คือการ เป็นอุปสรรคของนักปฏิบัติ ที่ยิ่งใหญ่ ว่าลูกว่าเมียว่าผัวเป็นอุปสรรคแล้วเนาะ ลามาบวชวัดเขาแก้วโอ้ยพากันมาพอมาเจอเวทนาร้องจ้าอู้หนักกว่าลูกกว่าผัวกว่าเมีย จริงไหมโยม ยัง ยังไม่หนัก อันนั้นโยมแค่ละทางกาย แต่วันหนึ่ง โยมจะไปเห็นตัวยึดติดในความเป็นอุปทานแห่ง ความพอใจไม่พอใจ ที่ลึกไปกว่าเวทนานี้โยมข้ามเวทนาได้แล้วโยมจะต้องไปเจอตัวสัญญา ที่เป็นประการที่ยิ่งใหญ่กว่าเวทนาอีกเยอะ ฉะนั้นอาตมาถึงบอกว่าให้กำหนดรู้เป็นส่วนๆไป วันนี้โยมข้ามรูปได้ โยมข้ามเวทนาได้ ต่อไปโยมจะต้องข้ามสัญญา ต่อไปโยมจะต้องข้ามสังขาร ส่วนวิญญาณไม่มีที่ตั้งก็จะถึงความดับเอง โยมเข้าใจไหม ไฟเมื่อไม่มีเชื้อ มันดับไหมโยม เสือไม่มีอาหารโยมว่าตายไหม โยมไม่ต้องไปฆ่ามันหรอกเสือเนี่ยเพียงว่าว่าไม่ให้อาหารมันเท่านั้น ไฟที่ไม่มีเชื้อโยมก็อย่าเอาเชื้อไปใส่เดี๋ยวมันก็มอดเองดับเอง โยมฟังเข้าใจไหม อ้าวฟังต่อ คราวนี้จะวางจิตยังไง เวลาปฏิบัติ โยมเคยเห็นตาข่ายไหมโยม ข่ายที่เขาดักปลาน่ะ โยมเอาไปขึงไว้ กลางกระแสลมเลย ถ้าใครยังไม่เข้าใจขั้นตอน แห่ง การปฏิบัติ ที่จะละเวทนา กับสัญญา โยมเอาตะข่ายแล้วไปขึงเข้าไว้โยมแล้วไปนั่งมอง ข่ายมันติดลมไหมโยมลมมันติดข่ายไหม โยมไปทำดูก็ได้ วางจิตอย่างนั้นแหละโยม ถ้าโยมวางจิตได้ดังข่าย ที่ไม่คล้องแวะอยู่กับลมลมไม่ติดข่ายอย่างนั้น โยมจะเป็นผู้เข้าถึงกระแสธรรมเป็นผู้พ้น ฉะนั้นสิ่งที่มันค้างค้าง ติดอยู่ในเป็นก้างที่ทิ่มตำหัวใจแห่งท่าน ทั้งหลาย ก็คือตัวกังวลตัววิตก ใช่ไหมโยม ศาสดาสอนบอกว่า เรือนที่มุงดีแล้วฝนก็ไม่รั่วรดฉันใดไม่ตกใส่ฉันใด จิตใจที่หมดความกังวลกิเลสตัณหาใดก็ไม่รั่วถึง โยมฟังคำของศาสดารู้ไหม ฉะนั้นเพียงท่านละยกความกังวลออกไป ท่านละ ท่านยกความกังวลออกไปเสียเนี่ย ท่านก็จะเป็นผู้เอิบอิ่มปราโมทย์สุขุม ด้วยองค์ธรรม ท่านก็จะเสวยปีติสุขและเอกตาแห่งจิต เมื่อคืนนี้พูดถึงปฐมฌานให้ฟัง วันนี้อาตมาขยับมาทุติยฌาน จิตของท่านก็จะเหลือแต่ความเอิบอิ่มและสุขุม กับจิตที่เป็นหนึ่ง เหลือสามลดลงไปสองไม่มีวิตกไม่มีกังวล เห็นไหมโยม นี่คือการเข้าสู่ลำดับฌานเป็นอย่างนี้ เนี่ย ถ้าหากท่านไม่เห็นกระบวนธรรม กระบวนละกระบวนวาง ในองค์แห่งจิต ท่านจะไม่เข้าถึง ในกระบวนฌาน ฉะนั้นใครอยากรู้ว่าสมาธิเป็นยังไงฌานเป็นยังไงก็ต้องศึกษาดูว่า ท่านได้ทำถูกไหม ละถูกไหม อะไรเป็นวิตกอะไรเป็นวิจารความกังวลนั่นแหละ มันเป็นวิตกมันเป็นวิจาร ความพวักพะวง กล้ากล้ากลัวกลัวจะทิ้งก็ไม่ทิ้งจะวางก็ไม่วางจับจับวางวางนั่นแหละเขาเรียกว่าตัวพวักพวักพะวง เมื่อเป็นอย่างนี้จิตท่านก็ไม่เอิบอิ่ม จิตท่านก็ไม่สุขุมจิตท่านก็ไม่เป็นเอคตาแล้วทุติยฌานจะมาอย่างไง เมื่อเวทนาเป็นปฏิปักษ์กระทบจิตใจท่านอยู่ เห็นไหมโยม วันนี้อาตมาได้เอาการก้าวล่วงเข้าไปสู่ สัมมาสมาธิให้ท่านฟัง นี่พูดในมรรคนะ พูดองค์มรรคให้ท่านฟังว่าสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิมันเป็นยังไง อาตมาไม่ได้พูดนอกตำรา พระไตรปิฎกยืนยันอยู่เลย เอามาพูดให้ท่านฟัง เอามาแสดงจำแนกให้ท่านเข้าใจว่า ลำดับชั้นแห่งการปฏิบัติมันเป็นอย่างไรอย่างไร อย่างตำราเขากล่าวว่า ตั้งแต่เจ็ดวันถึงเจ็ดปี เธอสามารถเป็นได้อย่างน้อย เธอจะได้พระอนาคามี อย่างไม่ได้เลย ศาสดารับรองว่า ถ้าปฏิบัติได้สภาวะจิตที่ตื่นรู้นิ่งละตื่นรู้นิ่งละอยู่อย่างนี้ ตั้งแต่เจ็ดวันถึงเจ็ดปีเนี่ยอย่างไม่ได้อะไรเลยคืออนาคามี ฉะนั้นเราอ่านพระสูตร จึงเห็นอริยะ บางท่านใช้เวลาแค่เจ็ดวันบรรลุอรหันต์บางท่านสิบห้าวันบางท่านสามเดือนบางท่านเจ็ดเดือน บางท่านเจ็ดปี เห็นไหมโยม และโยมมีสิทธิ์มีส่วนไหมที่จะได้เป็นอย่างนั้น ก็ต้องดูที่ว่าโยมได้ยกจิตรู้ชัด ในเวทนานั้นดับความจำหมายในความรู้สึกได้กี่ขั้นนะ เห็นไหมโยม พอมาปฏิบัติวันแรกปวดยังไม่เท่าไหร่วันที่สองระบมเลย พอวันที่สามอยากกลับบ้านเลย ใช่ไหม ฮู้ มาเจ็บทำไม ปวดทำไมอยากกลับบ้าน อาตมาในร้องไห้เลยอยู่